เทคนิคการฟื้นฟูต้นทุเรียนหลังน้ำท่วมโดยใช้สารเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโนเวอร์แพนสูตรไอออน เวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์และสารปรับปรุงบำรุงดินเวอร์คลาสตาหญิงเกษตร ดังนั้นการฟื้นฟูทุเรียนหลังน้ำท่วม เมื่อน้ำลดแล้วหรือเกษตรกรระบายน้ำออกจากพื้นที่แล้ว ควรปล่อยให้ดินแห้ง 2-3 วันก่อนนะคะ โดยงดเว้นการเข้าไปเหยียบย่ำใต้ทรงพุ่ม เพราะจะทำให้ดินเกิดการอัดแน่น ระบบรากที่ถูกน้ำท่วมก็จะมีความอ่อนแออยู่แล้ว ก็จะถูกทำลายมากขึ้น เชื้อไฟทอปธอราซึ่งเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าก็จะเข้าทำลายระบบรากได้ อาจพบอาการใบเหลือง ใบหลุดร่วงและตายได้ในที่สุด ดังนั้น วิธีการดูแลทุเรียนหลังน้ำท่วม บางสวนที่มีดินโคลนตมใต้โคน เยอะให้ฉีดล้างโคนต้นเพื่อให้รากหายใจได้ หลังจากนั้นปล่อยให้ดินแห้ง 2-3 วัน เมื่อดินแห้งแล้ว ฉีดพ่นชุดคู่หูมหัศจรรย์ อัตราส่วนเข้มข้นลงดิน เพื่อฟื้นฟูระบบรากและปรับค่า pH ในดิน ที่มีความเป็นกรดอยู่เนี่ยปรับค่าเขาให้เร็วที่สุด เพื่อบำรุงต้น โดยใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์ 2 ชุด ผสมแมนโคเซฟ 80% 2 กิโล หรือเทอราคอ 500 ถึง 1,000 ซีซี ต่อน้ำ 1,000 ลิตร ฉีดพ่นลงดิน 7-10 วัน ช่วงนี้เราจะผสมยาเคมีที่กล่าวมาแล้วเพียงครั้งแรกเท่านั้น ในส่วนของครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 การฉีดชุดคู่หูมหัศจรรย์เข้มข้น ไม่ต้องผสมยาเคมี กลุ่มกำจัดเชื้อราลงไปแล้ว คือใช้เพียงแค่ครั้งแรกครั้งเดียว เราจะฉีดประมาณ 2-3 ครั้งติดต่อกัน รวมถึงการฉีดพ่นทางใบในคราวเดียวกัน ที่ฉีดล้างดินได้เลย นั่นหมายถึงว่าเวลาเราฉีดพ่นล้างดินก็สามารถฉีดพ่นทางใบไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ หลังฉีดดิน 1 สัปดาห์ ใช้สารปรับปรุงบำรุงดินเวอร์คลาสตาหญิงเกษตร ที่เขาน่ะมีคุณสมบัติเป็นฮิวมัสและฮิวมิก กรดอะมิโนจำเป็นธาตุอาหารจำเป็นอยู่ในสารปรับปรุงบำรุงดินนี้แล้ว อีกทั้งมีจุลินทรีย์บาซิลัสซับทีลิสผสมอยู่ ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการเคลียร์โซนรากเน่าโคนเน่าจากเชื้อไฟทอปธอร่าช่วยในการกระตุ้นรากฝอยและยังมีจุลินทรีย์ช่วยป้องกันเชื้อไฟทอปธอร่าและปรับค่า pH ในดิน ช่วยเร่งการแตกรากฝอย ให้ดูดกินปุ๋ยได้เก่งขึ้น อัตราส่วนเราจะใช้ 3-5 กิโลกรัมต่อต้น หว่านลงไปที่โคนต้นและรอบทรงพุ่มทุก 15-20 วันได้เลยค่ะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยทางดินเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถฟื้นฟูต่อด้วยการฉีดพ่นชุดคู่หูมหัศจรรย์ทางใบ ฉีดพ่นบริเวณโคน หลังจากใส่ปุ๋ยทางดินเรียบร้อยแล้ว สามารถฟื้นฟูต่อด้วยการฉีดพ่นชุดคู่หูมหัศจรรย์ทางใบ และฉีดพ่นบริเวณโคนต้นและทรงพุ่มทุกๆ 5-7 วันได้ ข้อมูลนี้เป็นประโยชน์เพื่อต้องการส่งต่อให้เกษตรกรเติบโตไปด้วยกันกับ3เกลอเวอร์แพนลองทำดูนะคะ